เอาล่ะ คาบนี้น่ะ ก็ตั้งใจเรียนกันหน่อยนะจ๊ะนักเรียน โดยเฉพาะเธอนะมะลิ เทอมนี้จะได้ผลการเรียนดีๆบ้าง เด็กสาวผมสั้นคนนี้ เธอชื่อว่ามะลิ เธอเป็นเด็กที่เรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
คาบวิทยาศาสตร์วันนี้ อาจารย์จะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเพื่อทำการทดลองนะครับ
โห ต้องแบ่งกลุ่มอีกแล้วเหรอ ฉันไม่เอายายมะลินะ ฉันก็ไม่เอาเหมือนกันยายมะลิน่ะ เรียนไม่เก่ง เอาเข้ากลุ่มมาก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง
ไม่ไหวเลยนะครับนักเรียน ถ้าไม่มีกลุ่มไหนยอมให้เพื่อนคนนี้เข้าด้วย อาจารย์จะสุ่มเอาเลยนะ
ด้วยเหตุนี้มะลิจึงเบื่อโรงเรียนและเบื่อเพื่อนๆ เธอจึงชอบแอบโดดเรียนมาอยู่บนดาดฟ้าบ่อยๆ คาบนี้ไม่เข้าเรียนดีกว่า คนอย่างฉันน่ะ เรียนไปมันก็ไม่ฉลาดขึ้นมาหรอก แต่ถึงอย่างนั้นมะลิก็ยังเป็นเด็กที่มีน้ำใจ มาค่ะ เดี๋ยวหนูพาข้ามถนนนะคะคุณยาย ขอบใจมากเลยจ้าที่มีน้ำใจมาดูแลยาย หนูนี่เป็นเด็กดีจังเลยนะ เด็กสาวคนหนึ่งยืนมองมะลิด้วยความชื่นชม วันนี้ห้องของเรามีเพื่อนใหม่มาเข้าเรียนนะคะ ทำความรู้จักกันเอาไว้นะ
นี่ เดี๋ยวสิ เธอชื่อมะลิงั้นเหรอ
มิต้องมายุ่งกับฉันน่ะ เด็กใหม่ เดี๋ยวความโง่ของฉันก็ไปติดเธอเอาหรอก
แต่ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอนะ เดี๋ยวสิ
ยายเด็กใหม่ ตื้อชะมัด ทำมาเป็นพูดดีอยากจะมาเป็นเพื่อนกับฉัน น่าเบื่อจริงๆ
เธอแอบโดดเรียนมาอยู่บนนี้จริงๆด้วยมะลิ
มันก็เรื่องของฉัน คนอย่างฉัน นั่งเรียนไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
ไม่เอาน่ากลับไปที่ห้องเรียนกับฉันเถอะ
ช่วงใกล้สอบเพื่อนๆนัดติวกันที่ร้านคาเฟ่ในตัวเมือง และแน่นอนว่ามะลิก็ไม่ยอมเข้าร่วมอีกตามเคย
มากันครบแล้วสินะ ขาดแค่ยายมะลิคนเดียว
ยายนั่นไม่มาก็ดีแล้วล่ะ โง่ขนาดนั้นอ่านหนังสือไปก็ไม่ช่วยหรอก สงสัยจะลืมสมองไว้ในท้องแม่ ฉันก็ว่างั้นแหละ เสียเวลามาติวกันเถอะ
ฉันพอจะเข้าใจแล้วล่ะ ว่าทำไมมะลิถึงได้เบื่อเพื่อนๆ และเบื่อโรงเรียนแบบนี้
ป่านนี้พวกนั้นคงจะนินทาเรื่องที่ฉันเรียนไม่เก่งกันสนุกปากเลยสินะ น่าเบื่อจริงๆ สอบปลายภาคเทอมนี้ ฉันก็ไม่อยากไปสอบหรอก ฉันน่ะจะสอบหรือไม่สอบมันก็มีค่าเท่ากันอยู่แล้วนี่ ตอนนี้มะลิรู้สึกโดดเดี่ยว แต่เธอก็ยังไม่อยากเจอหน้าใคร
มะลิอยู่ที่นี่เอง ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันเข้าใจเธอทุกอย่าง
นี่เธออีกแล้วเหรอ เธอมันก็ไม่ต่างจากเพื่อนพวกนั้นหรอก เธออยากจะมาเป็นเพื่อนกับฉัน ก็แค่สมเพชฉันใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่เลยนะมะลิ ที่ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ ก็เพราะว่าฉันรู้ว่าเธอเป็นคนดี ฉันเห็นเธอจูงคุณยายข้ามถนนวันนั้น ในขณะที่คนอื่นไม่สนใจแกเลย เหตุผลแค่นี้ก็พอแล้วที่ฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับเธอ ไม่จำเป็นเลยว่าเธอจะต้องเรียนเก่ง หรือว่าเก่งไปซะทุกเรื่อง
นี่เธอคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ก็ใช่นะสิ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกนะ อย่าให้คำพูดของคนอื่นมาเป็นสิ่งที่ปิดกั้นความสามารถของตัวเธอเลย ไปกันเถอะ ฉันจะเป็นคนช่วยติวให้เธอเอง
และจากการช่วยติวให้ของเด็กนักเรียนใหม่ทำให้ผลคะแนนการสอบของมะลินั้นดีขึ้น
มิน่าเชื่อเลย อย่างยายมะลิเนี่ยนะ ปกติแล้วสอบได้ที่บ๊วยของห้องเลยไม่ใช่หรอ
เธอทำคะแนนได้ดีขึ้นมากเลยมะลิ พยายามตั้งใจต่อไปนะ ค่ะ ต่อไปนี้หนูจะปรับปรุงตัว ตั้งใจเรียน แล้วก็ไม่เอาคำพูดคนอื่นมากำหนดความสามารถตัวเองอีกแล้ว มะลิ บทเธอจะตั้งใจก็ทำได้เหมือนกันนี่ นั่นน่ะสิ ไม่น่าเป็นไปได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฉันต้องขอขอบคุณเธอมากนะยายเด็กนักเรียนใหม่
อะไรนะไต้ฝุ่น แกสอบได้เลข2หลักอีกแล้ว ให้ตายสิ ไม่เคยได้เลขตัวเดียวกับเขาเลย แกนี่มันไม่เอาไหน
พ่อครับ ทำไมตั้งแต่แม่จากไป พ่อถึงเข้มงวดกับผมนัก ผมพยายามที่สุดแล้วนะครับ
พยายามงั้นเหรอ ถ้าแกพยายามจริง มันต้องดีกว่านี้
พ่อครับ
ไต้ฝุ่น พ่อบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าเป็นผู้ชาย ห้ามร้องไห้ ห้ามอ่อนแอ โตไปต้องเป็นผู้นำครอบครัว
และนั่นก็คือชีวิตของผม นายไต้ฝุ่นที่โตมาภายในกรอบที่พ่อวางเอาไว้ ผมน่ะได้พยายามมาตลอดนะ ที่จะเรียนให้เก่งอย่างที่พ่อได้ตีกรอบเอาไว้ โรงเรียนมัธยมที่นี่เขาแข่งกันเรียน แล้วเด็กที่นี่ก็เก่งกันมาก ผมสู้ไม่ไหวจริงๆ จนแล้วจนรอด ผมก็ได้ดีสุดแค่ที่10
นี่ไต้ฝุ่นนอกจากเรียนไม่เอาไหนแล้ว แกยังขัดใจฉันอีก เสื้อสีชมพูเอามาใส่ทำไม
พ่อครับฟังก่อน ผมชอบสีชมพู แต่ไม่ได้แปลว่าผมเป็นแบบนั้นนะครับ
พ่อเคยบอกแกแล้วใช่ไหม ผู้ชายห้ามร้องไห้ ผู้ชายต้องเข้มแข็ง แล้วผู้ชายน่ะเขาไม่ชอบสีชมพูกันหรอก อย่าให้ฉันเห็นอะไรแบบนี้อีกนะ
ขอโทษครับพ่อที่ผมไม่เคยเป็นอย่างที่พ่อต้องการได้เลย บางทีฉันก็สงสัยนะ ถ้าฉันไม่เก่ง ถ้าฉันมันไม่เอาไหน ถ้าฉันไม่มีอะไรดี ถ้าฉันผิดแปลกไปจากคนอื่น จะยังมีคนที่รักฉันไหม หรือความจริงแล้วคำว่าความสุขมันไม่มีอยู่จริงเลย เอ๊ะ นั่นมันไต้ฝุ่นไม่ใช่หรอ นายมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวน่ะ นี่น้ำชา ฉันอยากรู้มาตลอดเลย เป็นผู้ชายน่ะ เรียนไม่เก่งก็ดูไม่เท่ใช่ไหม อ่อนแอร้องไห้ให้ใครเห็นก็ไม่ได้สักครั้ง ชอบสีหวานๆ ชอบอะไรน่ารักน่ารักก็ไม่ได้ ฉันโตมากับการตีกรอบของพ่อจนไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ไม่มีความสุขเลย พ่อมักจะพูดอยู่เสมอว่าฉันไม่มีทางเป็นผู้นำครอบครัวที่ดี มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะไต้ฝุ่น ในชีวิตจริงเมื่อเราโตขึ้น ผู้ชายก็อาจจะอ่อนแออาจจะร้องไห้ได้ แล้วผู้ชายก็อาจจะเป็นพ่อบ้านที่คอยดูแลลูกอยู่ที่บ้านก็ได้ แล้วการที่ผู้ชายไม่ได้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องเสมอไป ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด สิ่งที่สำคัญคือหัวใจที่ดีงาม แล้วก็ความกล้าหาญไม่ใช่หรอ
เฮ้ย เครื่องเล่นในสนามเด็กเล่นเนี่ย พวกข้าจองไว้แล้ว ถ้าจะเล่นก็ต้องขออนุญาต
พวกอันธพาล ฉันไม่ฟังพวกแกหรอก
อย่าคิดว่าเป็นเด็กผู้หญิง แล้วพวกข้าจะไม่กล้านะเว้ย เฮ้ย สั่งสอนมัน
หยุดนะ ห้ามทำอะไรเพื่อนฉัน
ก็ดี ไอ้นี่ อยากเข้ามารับหมัดแทน ก็จัดให้เว้ย
ขอบคุณนะ น้ำชา คงจะมีแต่เธอเพื่อนสมัยเด็กของฉัน ที่สามารถฮีลหัวใจที่อ่อนล้าของฉันได้ ไต้ฝุ่นไม่ว่ายังไง ฉันอยู่ข้างนายเสมอ
พรุ่งนี้มีสอบใช่ไหม พ่อหวังว่าแกคงทำคะแนนได้ดีกว่านี้นะ เอาละก่อนเข้านอนก็ตั้งใจอ่านหนังสือล่ะ
เดี๋ยวครับพ่อ ถ้าผมไม่เก่ง ถ้าผมสอบไม่ได้ พ่อจะยังรักผมไหม
ที่พ่อเตือนก็เพราะว่าหวังดี เลิกตั้งคำถามที่มันแสดงถึงความน้อยใจเหมือนพวกผู้หญิงสักที
สุดท้ายแล้ว พ่อน่ะ ก็ยังคงไม่เข้าใจผมสินะ ผมไม่เคยอยากเป็นที่หนึ่ง ผมแค่อยากเป็นที่รัก
ใครทำข้อสอบเสร็จแล้ว เอากระดาษคำตอบมาวางบนโต๊ะได้เลยนะจ๊ะ
ทำไมกัน ฉันรู้สึกว่ามันกดดันไปหมด นี่ถ้าเราทำไม่ได้ พ่อก็คงจะโกรธอีก พ่อครับ ผมพยายามแล้ว
เฮ้ย นั่น
มันเป็นอะไรวะนั่นน่ะ
ไต้ฝุ่น นายเป็นอะไรไปน่ะ นี่ไม่ได้การแล้วทุกคน บอกอาจารย์ให้เรียกรถพยาบาลเถอะ ไต้ฝุ่นโล่งอกไปที นายได้สติแล้ว น้ำชา มันเกิดอะไรขึ้น จริงสิ ฉันยังสอบไม่เสร็จเลย นายต้องพักก่อนนะ
ใต้ฝุ่นหมอเขาบอกพ่อว่าแกเป็นโรคเครียดแกเครียดอะไรนักหนา
คุณพ่อ คุณลุง อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยนะคะ ไต้ฝุ่นเขาไม่สบาย
นี่เป็นเรื่องในครอบครัวนะหนู ว่ายังไงล่ะแกบอกพ่อมาสิว่าแกเครียดเรื่องอะไร
พ่อครับ ผมเรียนไม่เก่ง มันผิดมากใช่ไหมครับ
พ่อบอกกี่ครั้งแล้วแกไม่เคยฟังเลยเป็นผู้ชายต้องเข้มแข็งอย่าร้องไห้แบบนี้แล้วที่พ่อคอยบอกให้แกเรียนให้เก่งก็เพราะจะได้เป็นเจ้าคนนายคนไม่ต้องอับอายขายขี้หน้าใครเขา
ไม่ได้น้ำชา มันไม่ใช่แบบนี้ ต่อให้เขาพูดจาให้เธอโกรธ แต่เขาเป็นผู้ใหญ่ เธอทำแบบนี้ไม่ได้ ใจเย็น ถ้าเธอทำร้ายเขา เธอก็ไม่แตกต่างอะไร คุณลุงคะ ได้โปรด อย่าต่อว่าอะไรไต้ฝุ่นอีกเลยค่ะ ถึงแม้เขาจะเรียนไม่เก่ง แต่เขาพยายามจริงๆนะคะ หนูเห็นมาตลอด เขาอาจจะเป็นผู้ชายที่อ่อนไหวง่าย ชอบอะไรหวานๆน่ารักน่ารัก แต่ความจริงแล้วจิตใจของเขากล้าหาญมากนะคะ ตอนเด็กๆ เวลาที่หนูโดนแกล้ง เด็กผู้ชายคนอื่นจะวิ่งหนีเอาตัวรอดกันไปหมด มีแต่เขาที่วิ่งเข้ามาเอาตัวบัง ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้ ฉะนั้นหนูขอร้องค่ะ คุณลุงอย่าว่าเขาไม่เอาไหนอีกเลยนะคะ คุณลุงมีลูกชายที่แสนวิเศษที่สุด เขาอาจจะไม่เก่ง แต่ว่าเขาเป็นคนดี หนูเชื่อมาตลอดว่า ถ้าหากมีคู่สามีภรรยาที่เขาไม่มีลูก เขาต้องอยากรับไต้ฝุ่นไปเป็นลูกบุญธรรมแน่นะน้ำชา แต่ไม่ว่ายังไง เขาก็คงไม่อยากอยู่กับคนอื่นหรอกค่ะ พ่อของเขามีเพียงแค่คุณลุงคนเดียวเท่านั้นนะคะ ขอความกรุณาให้คุณลุงใจเย็นลงสักนิด และทำความเข้าใจกับไต้ฝุ่น
นี่เธอทำไมคนนอกอย่างเธอถึงได้
หนูขอร้องค่ะ คุณลุง พ่อครับ อรุณสวัสดิ์ครับ เรื่องวันนั้น
ไม่เป็นไร พอเถอะลูกไต้ฝุ่น ไม่ต้องพูดเรื่องเก่าๆแล้ว
ไม่ว่ายังไง ผมจะทำให้ดีกว่าเก่านะครับ
ฟังนะ ลูกพ่อ ต่อไปนี้ พ่อจะไม่เข้มงวดกับลูกแล้ว ถึงแม้ว่าลูกจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่าลูกสำคัญที่สุดนะ พ่อรักลูกนะ ไต้ฝุ่น
ผมเองก็รักพ่อมากเหมือนกันนะครับ โอ้โห ที่นี่สวยจัง นึกยังไงถึงได้พาฉันมาในวันหยุดแบบนี้เนี่ย เป็นการขอบคุณที่เธอช่วยเป็นกาวใจระหว่างฉันกับพ่อฉันไง ไม่เห็นเป็นไรเลย ฉันอยากให้นายมีความสุข เธอก็สมหวังแล้วล่ะ ตอนเนี้ยฉันผ่อนคลายมากขึ้น การเรียนของฉันก็ดีขึ้น น้ำชา ไม่ว่าเธอจะคิดยังไง ฉันกล้าพูดได้เต็มปากว่าฉันชอบเธอนะ น่ะ นาย ชอบฉัน นายต้องเจ็บตัวจนได้ เข้าไปขวางแบบนั้น ไม่กลัวเหรอ กลัวสิ กลัวมากด้วย แต่ว่าฉันกลัวเธอเจ็บมากกว่า น้ำชา แล้วฉันจะปฏิเสธ คนธรรมดาที่แสนจะวิเศษอย่างนายได้ยังไงกัน ขอบคุณมากนะ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ฉันจะปฏิเสธนาย คนเก่งของฉัน เธอเองก็เป็นคนดีของฉันเหมือนกัน พัชชาหรือพัดแต่เดิมนั้นเธอเป็นเด็กสาววัยมัธยมที่สดใสร่าเริง รายล้อมไปด้วยเพื่อนมากมาย ด้วยความที่พัดเป็นคนเรียนเก่ง เวลามีงานกลุ่มก็มักจะได้เป็นหัวหน้ากลุ่ม และออกไป present งานหน้าห้องเสมอ เป็นที่พึ่งในชั้นเรียนได้แบบนี้จึงไม่น่าแปลกใจที่เพื่อนๆต่างเข้าหา แต่แล้ววันหนึ่งก็มีอะไรบางอย่างเข้ามาเป็นจุดเปลี่ยน มิ้ง ตรงนี้ทำแบบนี้จ้ะ มา เดี๋ยวฉันสอนทีละขั้นตอนเลย วันนี้มีนักเรียนใหม่เข้ามานะทุกคน เพื่อนชื่อนกยูง รู้จักกันเอาไว้จ้ะ อ่ะสำหรับโจทย์บนกระดานข้อนี้ เอาเป็นนกยูงนักเรียนใหม่แล้วกัน
โหย เรียนเก่ง อย่างที่เขาลือกันเลย ได้ข่าวว่าเธอได้เลื่อนชั้นมานี่ จริงดิ ถ้าอย่างนั้นเจ้าหล่อนก็เป็นรุ่นน้องพวกเราอย่างเทพ
ทางด้านพัด เธอไม่ได้เครียดที่มีคนมาโค่นตำแหน่ง แต่เพราะสายตาของนกยูงต่างหาก
โหยนกยูงทำไมเก่งขนาดนี้ เผลอๆเนี่ย เก่งกว่ายายพัดอีก นั่นน่ะสิ เราสองคนก็อยากเก่งแบบนี้บ้างจังหรอ งั้นเรามาอยู่กลุ่มเดียวกันไหมล่ะ เอ๊ะ ได้จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้น ก็ได้อยู่นะ ฉันจะให้ลอกกันบ้านด้วย แต่ว่าเธอสองคนต้องทำอะไรให้ฉันนิดหน่อย
เหตุการณ์ที่เกิดเป็นวันที่พัชชาไม่ได้มาเรียนค่ะ เพราะวันนั้นเนี่ยเธอถูกพ่อแม่สุดเฮี้ยบขังเอาไว้ในห้องยายพัดแม่จะปล่อยแกถ้าแกสัญญาว่าแกจะเลิกกับมัน
นั่นสิพัชชา พ่อเคยสั่งเอาไว้แล้วไง ว่าไม่ให้มีแฟนในวัยเรียน
พ่อคะแม่คะแต่หนูกับการ์ดต่างก็ตั้งใจเรียนไม่เคยเกินเลยอะไรต่อกันเลย เอ๊ะนี่เด็กคนนี้ยังจะมาเถียงอีกคำสั่งพ่อแม่ก็คือคำสั่ง หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ค่ะ เกิดอะไรขึ้นนะพัดไม่สบายมากหรือไงปกติพัดไม่เคยปิดเครื่อง ฮัลโหลสวัสดีครับ
ตาการ์ดบ้านฝ่ายหญิงเขาโทรมาโวยวายใหญ่เลย นี่แกมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ได้นะ เลิกเลิกไปซะ
เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองมิน่าผมติดต่อพัชชาไม่ได้ไม่ครับคุณแม่จะมากีดกันแบบนี้ไม่ได้ จริงเหรอโอ๊คเมื่อวานที่ฉันไม่มาฉันก็ว่าอยู่ว่าทำไมเช้านี้พวกสาวๆไม่พูดกับฉันเลย
ก็นะ อย่างที่เห็นนั่นล่ะพัด ฉันว่าเธอน่าจะโดนแย่งเพื่อนแล้ว
พัดพอจะเข้าใจสถานการณ์เพราะสำหรับเธอเธอไม่เคยให้เพื่อนลอกกันบ้านเพราะเธอคิดว่านั่นเป็นการช่วยเหลือผิดๆแต่มันก็ไม่จบแค่นั้นเพราะเธอมักจะโดนแกล้งด้วยการเอาสิ่งของส่วนตัวไปซ่อนหักไม้บรรทัดหรือที่ร้ายแรงที่สุดเจอรองเท้าแล้วคู่นี้เพิ่งซื้อใหม่แท้ๆโธ่โดนคัตเตอร์กรีดเป็นรอยไปหมด ไม่ผิดแน่เป็นฝีมือยายหลิวเพื่อนสนิทฉันพอเขารู้ว่าฉันมักจะวางอะไรไว้ตรงไหนนี่นกยูงสั่งให้เขาทำเหรอ หมู่นี้เราไม่ได้คุยกันเลยนะทำไมมานั่งตากฝนแบบนี้พัด พัดเครียดนะการ์ดการ์ดก็รู้ว่าพ่อแม่เราทั้งสองฝ่ายเขาจะให้เราเลิกกันท่าเดียวการ์ดเข้าใจนะทางบ้านพัดเขาก็คงกลัวมีเรื่องเสื่อมเสีย มันไม่ใช่แค่พ่อกับแม่ไม่เชื่อใจเท่านั้นนะตอนนี้พัดก็โดนแย่งเพื่อน พัดฟังนะอะไรจะเกิดก็เกิดแต่ขอร้องเราอย่าเลิกกันเท่านั้นล่ะเราจะผ่านมันไปด้วยกัน ประจวบเหมาะกับตอนนั้น อาจารย์ประจำชั้นคนเดิมได้เกษียณออกไป และมีอาจารย์ประจำชั้นคนใหม่เข้ามาแทนที่ชั้นเรียนของพัด
เอ เด็กนักเรียนคนนั้นจากที่อ่านประวัติในสมุดพกมา เป็นเด็กที่ร่าเริงสดใสมาตลอด เกิดอะไรขึ้นนะ
อาจารย์ประจำชั้นคนใหม่ หรือคุณครูต้องตาได้สังเกตเห็นปฏิกิริยาซึมเศร้าของพัชชาอย่างชัดเจน ทำไมคุณครูถึงได้เรียกหนูมาคุยที่ห้องนี้ล่ะคะ หนูทำอะไรไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกจ้ะพอดีว่าครูได้มีโอกาสอ่านสมุดพกของเธอ ก็เลยได้รู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ย เธอร่าเริงกว่านี้มาก มันเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
คือว่า มีสองเรื่องนะคะ
พัชชา อยากเล่าให้ครูฟังไหมจ๊ะ บางทีครูอาจจะช่วยแนะนำได้
คือครูจะว่าอะไรไหมคะ หนูมีแฟนนะคะครู ทั้งพ่อแม่เขาและพ่อแม่หนูก็กีดกัน
อย่างนี้นี่เอง แล้วเรื่องที่สอง อีกเรื่องละจ๊ะ
มีเด็กใหม่เข้ามา แล้วเขาก็เรียนเก่งกว่าหนู เขาแย่งเพื่อนหนูไปหมดนะคะ
พัชชา เอาแบบนี้ไหม หนูทำใจให้สบายนะ แล้วตั้งใจเรียน เอาให้เก่งกว่าเด็กคนนั้นเลย
จริงอยู่นะคะ มันเป็นการแก้เผ็ด แถมเป็นการพิสูจน์ให้พ่อกับแม่เห็นว่าการมีแฟนไม่ได้กระทบการเรียน แต่ว่าหนูอาจจะ
กระต่ายกับเต่าจ้ะพัชชา ถ้าเป็นเด็กที่ชื่อนกยูงแล้วก็ ครูเห็นพักนี้เขาประมาทไปเยอะ
กระต่ายกับเต่า จริงด้วยค่ะครู เต่าก็มีสิทธิชนะเหมือนกัน หลังจากนั้นทั้งการ์ดและพัดต่างก็สร้างเงื่อนไขให้พ่อกับแม่ตัวเอง ว่าถ้าตัวเองทำเกรดได้ตามที่ท่านต้องการ ท่านทั้งสองฝ่ายต้องไม่กีดกันอีก ส่วนทางด้านนกยูงเด็กเรียนเก่งแต่ขี้อิจฉาด้วยความประมาทคิดว่าตัวเองเก่ง เธอก็เลยไม่ทบทวนบทเรียนเหมือนเคย เหนื่อยหน่อยนะพัด คิดซะว่าสู้เพื่อเรา การ์ดพัดว่าในฐานะมนุษย์คนหนึ่งไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ นอกจากว่าเรายังไม่ได้ทำนะ โห เฉียบอะ
ยอดไปเลยพัชชา คะแนนการสอบของเธอเนี่ย ท็อปแทบทุกวิชา
ขอบคุณมากนะคะ เป็นเพราะคุณครูต้องตาเลยที่สร้างแรงบันดาลใจให้หนู
โหย ถ้ารู้แบบนี้ พวกฉันไม่ไปฮั้วกับยายนกยูง ฉันขอโทษนะพัด ไม่จริงน่ะ ต้องมีอะไรผิดพลาด เราเรียนเก่งกว่ายายนั่นตั้งเยอะ นี่ถ้าเราไม่ประมาท คะแนนเราก็คงไม่ตกขนาดนี้ เธอเป็นเด็กดีนะ ทำได้แล้ว ครูดีใจด้วยจริงๆ พัชชา
ยอดไปเลยนะการ์ดตอนนี้พ่อกับแม่พวกเรายอมให้เราคบหากันแล้ว ดีใจจัง ฮีโร่ในครั้งเนี้ยก็คือคุณครูต้องตา ครูประจำชั้นของพัดนั่นละใช่เลย ครูทำให้พัดรู้ว่า ถึงแม้เราเป็นแค่เต่า เราก็สามารถชนะกระต่ายได้ ถ้าเราพยายามมากพอ ทุกคนสามารถ support และช่วยพี่แตงกวาดันคลิปได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วน FC ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย